สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังไปคาเฟ่เปิดใหม่ เขาเปิดวันที่สองสิงหา มองช้างคาเฟ่ คนเยอะมากอะขนาดมาวันจันทร์อะ เออ คนเยอะเด้อ คนเยอะเด้อ คือมุมจะเยอะมากนะ แต่ตอนนี้เราไม่มีแบบว่าที่นั่งเลย อาจจะแบบมันเพิ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิวมันก็ดีคนมาเยอะ เรายืนแบบไม่มีแก่นสาร มุมเยอะมาก เดี๋ยวขอตัวถ่ายก่อนนะดูสิ นี่ขนาดมาวันจันทร์นะจ๊ะ อุ้ยดูน้อง เห็นปะ เห็นน้องไหม
ส้มตำคุณปันได้แล้วค่ะ คุณแพนค่ะ รับเครื่องดื่มกับคุณแพน
ระหว่างรอออเดอร์นะคะ ก็จะมี มุมให้ถ่ายรูปเล่น มีให้อาหารช้าง
ตาย
คือในในคาเฟ่ก็จะมีแบบว่ามีนกแก้ว มีอะไรอะสัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะอยู่เหมือนกันนะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า
รีบมานั่งนี่
แก้วจ๋า แก้วจ๋า
คุณหมอกค่ะส้มตำได้แล้วค่ะคุณหมอก
นางเคี้ยว
คุณหมอกค่ะส้มตำได้แล้วค่ะ
ธรรมชาติสิฮะไม่เป่าลม ผมปิวเลย เป่าอีกเป่าอีกขอผมปิวๆอ่ะ เดี๋ยวก็ออกมาไป
<laughs> นอนนอนนอนลงนอนลง นอนดีโพสดีโพสดีโพสดิเออ
คุณพี่คุณพี่ค่ะรับเครื่องดื่ม
เออ น้องถ่ายรูปคู่
ทอง
น้องน่ารักมาก
อ๋อ
ฝนลงเม็ดนะคะ เรากลับแล้วหมูเราจะกินข้าวกันต่อ กินข้าวที่ไหนนะอำมาลา The Moon Lake Sun Moon Sun Moon Lake ตรงอ่างบ้านประชัน น้องบอกให้ได้แค่นี้ ก็คือที่จอดรถก็คือแน่นๆนะคะ แน่นๆ จบแล้วนะคะทริปวันนี้ทริปเฉพาะกิจไม่ได้ตั้งใจจะไป ไม่ไม่ได้อะไรแต่คือไปวันจันทร์นะ แต่คือคนเยอะมากก็เลยแบบว่า ไม่ได้มีอะไร story ในตรงนั้นเยอะมากเท่าไหร่ บ๊ายบาย